โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะเริ่มกันต่อเลยนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด เอานะ เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตเช็คเสียงไมค์นิดหนึ่งนะครับ สำหรับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด นะครับ นักเรียนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องการสอบถามราคา นะไม่ว่าจะเป็น ถามราคาผลไม้ ถามราคาอาหารนะครับ เราไปดูคำศัพท์กันก่อนเลย ในส่วนบทที่ แปด นะครับ มีชื่อว่า苹果一斤多少钱苹果一斤多少钱ตอนนี้นักศึกษานักเรียนทุกคนต้องอ่านพินอินได้เรียบร้อยนะครับนะถ้าใครยังไม่อ่านได้เนี่ยก็ต้องค่อยๆแกะนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาตรงนี้เดี๋ยวเราไปดู คำศัพท์กันนะครับ อ่ะมาดูคำศัพท์ครับเซิงเฉอนะฮะมีตัวอะไรบ้างตัวที่หนึ่งคือหมายเห็นไหมหมาย M A I เสียงสามหมายแปลว่าซื้อสุยกัวแปลว่าผลไม้ 苹果เป็นแอปเปิลนะครับเป็นแอปเปิลสี่ 斤斤ตัวนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าเป็น a weight unit in China คือหมายความว่าถ้าเป็นประเทศจีนเนี่ยเวลาเขาคิดราคาสินค้านะครับมักจะมีการชั่งเป็นกิโลนะครับดังนั้น 斤ตัวนี้เนี่ยจะแปลว่าครึ่งกิโลแต่ถ้าเป็นกงจินก็จะแปลว่ากิโลกรัมเห็นไหมดังนั้นถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยอย่างเช่นถ้าถ้าถ้าบ้านเรานะเราซื้อส้มหนึ่งกิโลเราก็ชั่งทีละกิโลแต่ถ้าจีนหนูเห็นราคาอะไรเนี่ยมันเป็นราคาเพียงแค่ครึ่งกิโลมันไม่ได้หมายความว่าหุยส้มราคาถูกแน่ๆเลยมันไม่ได้หมายความว่า ราคานั้นเป็นหนึ่งกิโลเต็มแต่มันมีเพียงแค่ครึ่งกิโลนะครับ ข้อที่ห้าต่อครับอันนี้อ่านว่ากุ้ยแปลว่าแพงหกเลแปดเออเจ็ดปะ แปดนะครับเป็นตัวเสาตัวแล้วก็เสา โอเคนะครับตัวเสาตัวแล้วก็เสา ส่วนเก้าตัวนี้คือตัวด้านนอกวงเล็บอ่านว่าควายตัวในวงเล็บอ่านว่าหยวน ตัวควายกับหยวนเนี่ยมันแปลว่าหยวนทั้งคู่ครับแต่มันเป็นภาษาพูดกับภาษาเขียนถ้าเราเป็นภาษาพูดเราก็จะใช้คำว่าควายอย่างเช่นซื้อควายสิบหยวนเห็นไหม หรือถ้าเราเขียนเป็นภาษาเขียนจะเป็นซื้อหยวนก็แปลว่าสิบหยวนเช่นเดียวกันเห็นไหมด้านหลังเขาบอกว่าเป็น a basic money unit in China ต่อมาครับเจียวกับเหมาคืออย่างนี้เด็กๆเจียวกับเหมาเนี่ยก็คือหน่วยย่อยของของควายนั่นเองนะครับดังนั้นเหมือนบ้านเราเนี่ยบ้านเรามีหนึ่งบาทถูกไหมลูกแล้วบ้านเราก็ยังมีห้าสิบตังค์อะไรเงี้ยมันก็จะเล็กๆย่อยๆลงมานะครับดังนั้นเรียกเป็นเจียวกับเมาส์ก็คือเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของควายนั่นเองนะครับและสุดท้ายมีคำว่าเฟินด้วยเฟินคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งหยวนโอเคไหมดังนั้นถ้าเราตีเป็นเงินไทยง่ายๆครับหนึ่งหยวนอยู่ที่ห้าบาท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของห้าบาทก็คือ เท่าไหร่ลูก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของห้าบาทคือเท่าไหร่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของห้าบาทค่อยๆลดลงมาถูกไหมฮะถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ห้าสิบตังค์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าสตางค์นั่นเองนะอันนี้ก็คือเป็นหน่วยย่อยเล็กๆลงมาเรื่อยๆอ่ะไปต่อนะครับต่อมาคำว่าสิบคือหายหายแปลว่ายังคงเห็นไหม still นะครับสิบเอ็ด เปียต่ออื่นๆเนาะอื่นๆสิบสองจีเจอคือ orange ส้มนะครับสิบสามเจินมะตัวนี้หมายถึงอย่างไรนะ how อย่างไรสิบสี่ไม่เมื่อสักครู่ข้อที่หนึ่งมีคำว่าหมายถูกไหมฮะตัวนี้เป็นคำว่าไม่ไม่ก็แปลว่าขายหมายซื้อไม่ขายลักษณะนี้นะพยายามจำคู่กันนะครับสิบห้าเหลี่ยงเหลี่ยงตัวนี้แปลว่าเลขสองปกติเลขสองที่เราที่เรารู้จักกันก็คือจะใช้เป็นตัวเออถูกไหมแต่พอเหลี่ยงตัวนี้เป็นเลขสองเนี่ย มันสามารถใช้ได้ในกรณีที่นับสินค้าหรือกรณีที่เป็น ลักษณะนามนั่นเองอย่างเช่นคุณแม่บอกว่าอยากเอาส้มสองกิโลอย่างเงี้ยก็จะเป็นเหลี่ยงอ่าสองสองจินเนี่ยก็จะเป็นเหลี่ยงจินจีเจือแบบนี้นะครับ สิบหกต่อเลยลูกอีโก้งอีโก้งตัวนี้แปลว่าทั้งหมด ทั้งหมดนั่นเอง อีโก้งมักจะตามด้วยอีโก้งโต้เฉาเฉียนมันจะแปลว่าหมดหนี้ราคาเท่าไหร่ประมาณนี้นะสิบเจ็ดครับเกย สิบแปดเจ้าเจ้าที่แปลว่าเงินทอนเจ้าตัวนี้แปลว่าเงินทอนนะครับซึ่งตัวเจ้าตัวนี้เนี่ยเขียนเหมือนกันอ่านเหมือนกันแต่มีสองความหมายความหมายแรกคือเงินทอนอีกความหมายหนึ่งคือค้นหาแต่พอเรามาใช้ในเรื่องของการซื้อขายจะกลายเป็นเงินทอนนะครับเอาละเมื่อได้ทบทวนคำศัพท์แล้วเดี๋ยวเราจะทวนคำศัพท์อีกหนึ่งรอบแล้วก็เข้าสู่ในเคอร์เหวินนะครับในบทความกันเนาะ วันนี้ครูแม็กอัดวิดีโอตัวนี้นะครับที่โรงเรียน ก็เลยอากาศร้อนนิดนึงเนาะเอามาดูกันครับเริ่มทบทวนนะโดยที่พวกเราอ่านแต่ปินอินอย่างเดียวครับหมาย水果苹果斤公斤อ่านตามได้เลยนะครับอ่านตามที่บ้านเลยนะกุ้ยเลปะ多少多少块元角毛分还别的橘子怎么卖两一共给找นะครับอ้าวเรากลับไปดูที่เนื้อหากันเนื้อหาแรกเขาบอกว่า A เนี่ยก็คือมาซื้อผลไม้ A ก็เลยถามแม่ค้าว่าถามพ่อค้าครับว่า นี่หมายเฉมาพ่อค้าขายอะไร ปรากฏว่า เดี๋ยวนะ A หมาย水果 A กำลังจะซื้อผลไม้ใช่ A เป็นคนซื้อนะลูก B ก็เลยบอกว่า เออทำไมครูแม็กอ่านไม่ใช่แล้วลูก A เนี่ยเป็นพ่อค้า <laughs> A เป็นคนขายนะครับ A เป็นคนขาย A บอกว่า A ก็เลยถามลูกค้าว่านี่หมาย什么จะซื้ออะไรดี B ก็เลยตอบว่า我买水果ฉันจะมาซื้อผลไม้เลยถามราคาแบบนี้ลูก苹果一斤多少钱แอปเปิลครึ่งกิโลราคาเท่าไหร่เห็นไหมฮะดังนั้นคำว่า多少钱ราคาเท่าไหร่มันจะได้ถามทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของกินของใช้นะครับปรากฏว่าพ่อค้าคนนี้ตอบว่า三块สามหยวนอ่าสามหยวนถ้าหยวนหนึ่งประมาณห้าบาทสามหยวนก็สัก ครึ่งกิโลนะลูกครึ่งกิโลสักสิบห้าบาทถูกไหมฮะกิโลหนึ่งก็เกือบสามสิบบาท B เลยบอกว่า三块ทำเสียงสูงด้วยเพราะเป็นเครื่องหมายคำถาม太贵了แพงจังเลยตัวนี้เราไปใช้งานได้太贵了แพงจังเลย三块太贵了两块五吧มีการต่อรองราคาด้วยครับว่าถ้า ครึ่งกิโลเนี่ยแทนที่มันจะเป็นสามหยวนเนี่ยขอสัก สองจุดห้า ได้ไหมเหลี่ยงไขว้อู่ป่าแบบนี้นะครับ ปรากฏว่าพ่อค้าเลยถามว่า你要几斤แล้วจะเอาทั้งหมดกี่จินล่ะจะเอากี่ครึ่งกิโล B ก็เลยตอบว่า我买五斤เอาสักห้าครึ่งกิโล นักเรียนลองคำนวณดูสิลูกถ้าห้าครึ่งกิโลมันจะหมายถึง สองกิโลครึ่งถูกไหมฮะถ้าเป็นภาษาบ้านเราเนาะอ่า我买五斤 A เลยถามว่า还要别的吗แล้วจะเอาอย่างอื่นเพิ่มไหม B ตอบว่ายังไงครับ橘子怎么卖อืม B ที่เป็น ลูกค้าเนาะลูกบอกว่า橘子ก็คือส้มเนี่ย怎么卖แล้วส้มล่ะขายอย่างไรเห็นไหมฮะ อ่านพินอินตามนะ橘子怎么卖ส้มเนี่ยขายยังไง B ตอบว่าเหลี่ยงควาย คำว่าเหลี่ยงควายสั้นๆแค่นี้แต่มันสื่อถึงอะไรครับเหลี่ยงควายอี้จินหรือครึ่งกิโลสองหยวนนั่นเอง B เลยตอบว่าเย่าเหลี่ยงจิ้นก็คือเอาหนึ่งกิโลเต็มถูกไหมลูกนะแต่คนจีนจะไม่ค่อยใช้หรอกครับคำว่ากงจินก็จะมาใช้เป็นตัวนี้ไปเลยครับเย่าเหลี่ยงจิ้น เย่าเหลี่ยงจินก็คือเอาสองครึ่งกิโล แล้วก็เลยถามพ่อค้าสรุปรวมครับอีกงตัวเสาเฉียนเด็กๆเอาไปใช้งานนะครับอีกงตัวเสาเฉียนทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ A ตอบว่าอีกงเลี้ยวอะไรเอ่ยชื่อเลี้ยวควายอู่เหมาอู่เหมาก็ประมาณเท่าไหร่ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมคูณอู่ก็คือ ศูนย์จุดห้า พ่อค้าก็เลยบอกว่าทั้งหมดนะชื่อเลี้ยวควายอู่เหมาคือสิบหกหยวนจุดห้าเห็นไหมฮะ ชื่อเลี้ยวควายอู่เหมาพ่อค้าก็ใจดีครับบอกว่านี่เก๋ชื่อเลี้ยวควายป่ะคือคุณน่ะให้ผมมาแค่สิบหกหยวนก็พอเห็นไหมฮะคุณพ่อค้าก็ลดจาก สิบหกจุดห้า เหลือ สิบหก ถ้วน B บอกว่า给你钱อ่ะโอเคงั้นผมให้คุณเงินคุณเลยนะ B ตอบเอ่อ B ก็เลย给你钱เป็นลูกค้าใช่ไหมลูกให้เงินคุณ ทีนี้เงินที่ลูกค้าให้ไปเนี่ยพ่อค้าเขาพูดว่า这是五十นี่คือเท่าไหร่ฮะนี่คือห้าสิบ找您三十四块ทอนให้คุณนะสามสิบสี่ก็ตรงตัวถูกไหมลูกถ้าสินค้าทั้งหมดมันเป็นสิบหกหยวนแล้วเราให้แบงค์ห้าสิบหยวนห้าสิบลบสิบหกก็เหลือสามสิบสี่คำตอบก็คือสามสิบสี่หยวนแบบนี้จบแล้วเห็นไหมฮะดังนั้นหัวใจหลักตรงนี้คือถามว่าอีกงตัวเฉาเฉียนราคาเท่าไหร่รู้จักหน่วยย่อยของสกุลเงินนั่นเองนะแล้วก็ในข้อสอบนะครับก็อาจจะไปโผล่ด้วยเอาล่ะดังนั้นเรามาอ่านกันอีกหนึ่งรอบนะครับอ่านเฉพาะเคอเหวินส่วนใครฟังไม่ทันหนูกดพอสและย้อนกลับไปดูนะมันจะเป็นอ่านเคอเหวินแล้วก็อธิบายไปด้วยนะครับแต่หลังจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะอ่านเฉพาะเคอเหวินอย่างเดียวไปลุยกัน你买什么？我买水果。苹果一斤多少钱？三块。三块太贵了，两块五吧。你要几斤？我买五斤。还要别的吗？橘子怎么卖？两块。要两斤，一共多少钱？一共十六块五毛。你给十六块吧。给你钱。这是五十，找您三十四块。ทันไหมครับ ค่อยฝึกเองนะ กดพอแล้วย้อนกลับไปดูนะครับ อ่ะ คราวนี้คุณแม็กไปต่อเลย ตรงเนื้อหาจุดชื่อตัวนี้หนูดูนะ เห็นไหม การที่เราใช้เลขสองมาใช้ในเรื่องลักษณะนาม เราจะไม่อ่านเป็นเออ เราจะอ่านเป็นเหลี่ยง อย่างเช่น บรรทัดแรกครับ เหลี่ยงก็หมานโถหมานโถจำได้ไหมลูกที่แปลว่าหมันโถ เราจะไม่พูดว่าเออก็หมันโถไม่พูดนะครับ เห็นไหมดอกจันข้างล่างไว้ว่าไม่ได้พูดไม่ได้นะครับ เราต้องออกเสียงข้างบนเป็นเหลี่ยงก็หมานโถเหลี่ยงก็เหรินสองคนเราจะไม่พูดเป็นเออก็เหรินนะฮะแม้ว่าแต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะติดพูดว่าเออก็เหรินแต่ตอนนี้เราต้องปรับเป็นเหลี่ยงก็เหรินให้ได้ เพราะว่าได้ฝึกมาแล้วนะครับเออกัวก็ไม่พูดว่าเออกัวครับแต่พูดว่าเหลี่ยงกัวอย่างเช่นประเทศไทยและประเทศจีนสองประเทศจะไม่พูดว่าเออกัวแต่พูดเป็นเหลี่ยงกัวจำดีๆนะครับมันคือการเหลี่ยงเอาตัวเหลี่ยงไปบวกกับ classifier ก็คือคำลักษณะนามนั่นเองโอเคนะอ่ะทีนี้มาเน้น phonetic ครูแม็กก็จะพาอ่านทุกตัวแหละครับเพราะว่าให้เราได้ฝึกพูดไปด้วยนะใครฟังตรงไหนไม่ทันก็อย่าลืมกด pause ย้อนหลังดูนะครับ 图书馆คำนี้เนี่ยแปลว่าห้องสมุด留学生นักเรียนต่างชาติ 飞机场สนามบิน หัวเชื้อจ้าน สถานีรถไฟไปหาศัพท์ภาษาจีนเพิ่มเติมกันดูนะครับ เข้าสู่หมวดต่อไปก็คือตัวเลี่ยนสีพร้อมนะลูกจะอ่านทุกตัวเลยไปครับ 书本纸笔刀桌椅茶杯包画画字报信鞋袜衣帽表单心谈心食堂食堂头等头疼动词同事ทันไหมครับอ้าวลุยต่อนะครับในวงเล็บสอง <coughs> ไปครับ ฝึกอ่านให้ได้ไปจิ้งอ่านนำครูแม็กเลยได้นะ每天好吃晚餐以前语言可能旅行辅导洗澡口语可以彩色好看怎样午饭母亲喜欢姐姐眼睛小孩好玩没事聊天一点一下一会儿一块ฟังไม่ทันกดพอสและย้อนหลังนะครับ有点儿唱歌眼镜名牌去哪儿去那儿在哪儿在这儿ทันไหมครับไปต่อครับในลักษณะของชิงเซิงหรือเสียงเบาเก้าต่อตีต่อหนานต่อห女的白的红的绿的热闹月亮本着脚啊脚着桌着ด้านล่างต่อเลยนะครับเอามาผสมหลายคำเลยเด็กๆตั้งใจนะฟังไม่ทันกดย้อนหลังนะครับ留学生图书馆飞机场 <coughs> บรรทัดที่สองครับ火车站出租车大使馆足球场电影院运动会太极拳化妆品小吃店ทันไหมฮะไปต่อด้านล่างครับที่เป็นลงท้ายด้วยเลอเลอเลอทั้งหลายครับไปไทกุ้ยหล่อไทซวนหล่อไทล่าหล่อไทเถียนหล่ออ่านพินให้คล่องนะไทเสียนหล่อไทโยหล่อไทพังหล่อไทหยวนหล่อไทเล่หล่อไทคุ้นหล่อไทเหลิงหล่อไทเร่อหล่อโอเคไหมครับอ่า <coughs> คราวนี้มาดูในส่วนของ read and learn อันเนี้ยอยากให้เด็กๆลองฝึกเหมือนเดิมไม่มีพินอินดูซิว่าเราจะอ่านได้ไหมนะครับถ้าอ่านไม่ได้ลองฟังเสียงครูแม่แล้วกดพอสตามนะครับ แถวแรกจะเป็นคำว่าขึ้นต้นด้วยคำว่าหมายหมดเลยอ่าใครถูกนะครับใครออกเสียงใหม่เยี่ยมมากนะไปดูกันว่ามันมันหมายอะไรบ้าง หมายพิงกัว หมายหมานโถ หมายเจียวเอ่อ หมายเจียวเจ้อ หมายหมี่ฟาน หมายเป้าเจ๋อบรรทัดที่สองครับ多少钱多少斤多少人多少学生多少老师ทันไหมครับไปต่อ บรรทัดที่สามเป็นหายหมดเลยสามสี่เป็นหายเนาะหายหมายมะหายเย่ามาหายชื่อมาหายชื่อมาหายเฮอมา หายหมายหายเย่าหายชื่อ หายชื่อหายหมาย โอเคไหมฮะ อันนี้ไม่ใช่หายใหม่เสียงผิดครูแม็กดีนะเปิดสไลด์กลับมาอันนี้อ่านว่าหาย หายเฮอนะครับเฮอที่แปลว่าดื่มเนาะ อ่ะตรงนี้เด็กๆก็ลองไปเติมดูนะเนี่ยเอถามว่านี่หมายเฉยมาเราลองแต่งเนื้อความได้ มาดูผลไม้เพิ่มเติมที่เด็กๆควรจะรู้จักนะถ้าอย่างพื้นฐานเราก็รู้แอปเปิลใช่ไหมลูก 苹果 แต่รู้อย่างเดียวมันน้อยไปเนาะดังนั้น ลองทบทวนอีกหกผลไม้ตามไปด้วยนะครับเริ่มข้อที่หนึ่งครับเซียงเจียวตัวนี้ก็คือ banana หรือกล้วยหอม ต่อมานะครับ 葡萄葡萄นะครับแปลว่า grape ก็คือองุ่น 西瓜แตงโมหลีก็คือ สาลี่เนาะเท้าก็คือลูกพีชและสุดท้ายเฉาเมก็คือสตรอเบอรี่นะครับอ่ะหลังจากนั้นเด็กๆก็เขียนพอเราเขียนเสร็จปุ๊บในห้องเรียนก็จะมีการทำแบบฝึกหัดตามไปเห็นไหมมี read and learn ที่เราได้อ่านกันไปเด็กๆก็ต้องอ่านมีเติมคำนะครับ โอเคไหมดังนั้นใครที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถกลับมาถามได้ใน ห้องเรียนนะครับหรือว่าใครจะคอมเมนต์ถามในใต้ YouTube ก็ได้ไม่ว่ากันตรงนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาตอบนะครับเอาละงั้นวันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการเรียน好好学习天天向上วันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับพบกันในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ